สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามีรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเราตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะ สิบเจ็ด แท่งก็ หนึ่งหมื่นกว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราบอกว่าเราคาดการณ์ว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีไม่เยอะนะฮะ ผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งเขียวไปนะครับ แต่ลงมานิดเดียวนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนะฮะ โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงก็ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะกำลังสร้างหลุมที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ ส่วนตลาดนะฮะ ตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลง อันนี้เราจะเริ่มเห็นกลไกที่เรียกว่า supply effective นะครับ ส่วนแรงซื้อนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงอาจจะเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ แต่ก็ยังคงอยู่ในแดนลบนะฮะ ใครเรียนไปแล้วเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะ ในระยะใกล้นะครับ อาจพักตัวนะครับ หรือเรียกว่าเบรกเด้งนะครับ หรือเรียกเป็นศัพท์วิชาการว่านะครับ supply effective expansion นะฮะก็คือคนที่เปิด order sell นะครับกำลังจะมีการปิด position กันเกิดขึ้น เพราะว่าในเรื่องของ การเคลื่อนที่ของกราฟนั้นเริ่มมาถึงเกือบเกือบจุดอิ่มตัวแล้วนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าขอพักตัวหรือว่าจะมีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะครับ เป็นการเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดนี้นะครับทำให้รอบสัญญาณชุดนี้เดินทางมาแล้วนะครับ สามสิบเจ็ด แท่งก็ ห้าพัน กว่าจุดนะครับ ราคาที่ดีที่สุดอยู่สักประมาณ แปดพัน จุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ผลปรากฏว่าเป็นการเบรกเด้งขึ้นมาเพื่อที่จะจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับ บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับ แต่นะฮะเขากลับตัวในโซนซูเปอร์นะครับ เราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับ มีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะต้อง จบการพักตัวของชุดนี้ก่อนนะฮะอาจจะมีการพักตัวอีกสักหนึ่งชุดก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อ นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่านะครับ ขาลงชุดนี้เริ่มอยู่ปลายเทรนกำลังจะเกิดการพักตัวแล้วนะครับพักตัวของฝั่งขาลงแล้วนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะแรงขายนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับก็คือเรื่องของจิตวิทยาการเทรดหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับใครที่เปิดออเดอร์ sell มาตั้งแต่ week ที่แล้วหรือว่า week ก่อนหน้านี้นะครับก็เริ่มจะมีการปิดทำกำไรกันแล้วนะครับส่วนคนที่เปิดออเดอร์ buy เมื่อวันก่อนนะครับนะฮะอาจจะโดนแนว resistance นะครับไม่ใช่ support นะฮะเป็นแนว resistance แนว R นะครับหรือเรียกว่าเป็นแนวต้านเพราะว่าเป็นขาลงเนาะนะฮะแนวต้านนะครับก็น่าจะเด้งกลับแล้วก็น่าจะเก็บกำไรกันไป เล็กน้อยนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะครับอาจจะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วอาจจะเกิดรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นอาจจะเกิดรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องจบกรอบที่เป็นการพักตัวหรือเรียกว่าการ sideway ของฝั่งขาลงนี้ไปก่อนนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วสิบเอ็ดแท่งนะครับก็ หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะครับเมื่อวานนะเราวิเคราะห์ตรงนี้นะฮะบอกว่านะครับมีโอกาสที่จะเดินทางนะครับหรือว่านะครับขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับมีการย่อตัวด้วย Action Market พอหลังจากนั้นก็ตีกลับขึ้นมาเป็น Action ที่สองเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆทิ้งไว้อยู่นะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับเราจะสังเกตเห็นไว้ได้ว่านะตัวซูเปอร์ทิ้งไว้นะฮะเราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้องจบรอบของการเบรกนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆทิ้งไว้แล้วนะครับกำลังเริ่มเป็นเนินเนาะยังไม่ได้เป็นภูเขานะครับเป็นเนินอยู่นะฮะส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับเกือบๆรุนแรงแล้วด้วยซ้ำนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับอาจจะลดลงบ้างนะครับตามกลไกของตลาดที่เรียกว่า demand effective นะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า อ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อด้วยความสัมพันธ์ระหว่าง time frame นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวีคนี้นะครับเราวิเคราะห์แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะทำให้ค่าเงินเดินค่าเงินดอลลาร์นั้นเกิดการทรงตัวนะครับทั้งๆที่ค่าเงินดอลลาร์นั้นนะเริ่มมีการขยับตื่นตัวขึ้นมาบ้างด้วยเอฟเฟกต์ในระยะใกล้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็น่าจะมองทางออกว่าการแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์นั้นนะครับเป็นการแข็งค่าเพียงชั่วครู่ไม่ใช่เกิดจากกลไกของตลาดนะครับไม่ใช่เกิดจากกลไกของตลาดนะครับดังนั้นการแข็งค่าแบบนี้นะครับเราจะเรียกว่าแข็งค่าที่ไม่เสถียรอาจจะมีการ ทรงทรงสุดๆนะครับแบบนี้นะครับด้วย action ที่เกิดจากกลไกนะครับไม่ใช่ action ที่เกิดจากเอฟเฟกต์นะครับหรือว่าไม่ใช่ action ที่เกิดจากทางเทคนิคนะครับโดยกลไกพื้นฐานของตลาดมหภาคนั้นนะครับทำให้นะฮะ ค่าเงินดอลลาร์นั้นยังคงอ่อนค่าลงนะครับนะฮะแต่นะฮะตัวเลขเศรษฐกิจอาจจะมีการกระเตื้องบ้างในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้นะครับดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟจะต้องมองเอฟเฟกต์ให้ออกนะครับว่ากราฟตอนนี้นะฮะเคลื่อนที่ด้วยอะไรเคลื่อนที่ด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่หนึ่งหมวดที่สองนะครับจิตวิทยาการเทรดเอฟเฟกต์นะครับหรือเรื่องของ panic ต่างๆนะครับเราถึงจะพอคาดการณ์และการวางแผนในการเทรดได้นะครับแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสุดท้ายฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ